เร็วสุด แรงสุด จากไทยไปถึงสนามแข่งขันซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชา วันนี้ซิมทรูได้ส่งมอบการสื่อสารที่ดีที่สุดให้กับทัพนักกีฬาไทย พร้อมสู้สุดทุกสนามไปด้วยกัน
ทางทรูส่งซิมการ์ดมาให้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทีมนักกีฬาในการสื่อสารตลอดการแข่งขัน
ขอขอบคุณทรูนะคะ ในการติดต่อสื่อสารของนักกีฬาไทยทุกคนนะคะ
รู้สึกดีมากๆค่ะที่ได้เห็นข้อความที่คนไทยส่งมาให้กำลังใจค่ะ
ขอขอบคุณทรูที่ส่งซิมมาให้เราสามารถเก็บภาพแล้วก็เก็บบรรยากาศส่งไปให้คนไทยได้ชมกันทั่วทั้งประเทศขอบคุณครับ
เรื่องของ Network Roaming นะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เราเลยจำเป็นจะต้องมีซิมที่เร็วแรงไม่จำกัดค่ะ
ขอบคุณทรูมากๆครับสำหรับซิมสุดแรงที่ทำให้เรามีใจสู้สุดทุกสนาม
ร่วมสู้สุดทุกสนามและเชียร์สุดใจไปด้วยกันในศึกซีเกมที่กัมพูชา